ด้านศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 กองทัพภาคที่ 3 นะคะได้รับผู้ป่วยโควิด -19 ในโครงการคนไทยไม่ทิ้งกันกองทัพบกและกอรมน พาคนกลับบ้านนำส่งที่ศูนย์พักคอยพิษณุโลกโดยผ่านการตรวจคัดกรองไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสนามกองทัพบกค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช 34 คน โดยมีการร่วมกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 3 ค่ะจัดรถบัสไปรับผู้ป่วยจาก 13 จังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดเดินทางกลับพิษณุโลกเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคมที่ผ่านมา 42 คนและนำส่งศูนย์พักคอยที่โรงเรียนพิษณุโลกวิทยาคมอำเภอเมืองเพื่อตรวจอาการเบื้องต้นมีผู้ป่วยสีเหลือง 9 คนถูกส่งรักษายังโรงพยาบาลต่างๆทั่วจังหวัดพิษณุโลกทันที ส่วนผู้ป่วยสีเขียวที่พักคอยอยู่ศูนย์พักคอยโรงเรียนพิษณุโลกวิทยาคมก็มีการจัดรถบัส2เที่ยวนำส่งโรงพยาบาลสนามกองทัพบกค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช 34 คนเพื่อเข้ากระบวนการรักษาเป็นการแบ่งเบาภาระให้กับบุคลากรทางการแพทย์ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลและช่วยเหลือให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาโดยเร็วที่สุดและปลอดภัย